รำรำรำมาสิมารำกับพี่ รำวงสระบุรี คนดีอันนี้หน้าใครมาเถอะนะงามชื่อคนอื่นที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครนะเจ้าขวัญใจสระบุรี หมวกเหล็กเขาใส่เสื้อแดงน้องแสงเขาใส่เสื้อลายสาวให้ขี้อายรำกับพี่ชายหน่อยสิพระบาทคนดีเขารำจูจีกับหนุ่มเมืองเพรียววิหารแดงใจเดียวต้องยืนหน้าเสียวพอคอยคู่รำ
สวัสดีครับผมหมอเอกมังครครับวันนี้ผมลงมาพื้นที่เรื่องของไก่สามสายพันธุ์ยังเป็นที่ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจผู้ชมครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับ ผมวันนี้ผมมาเยี่ยมฟาร์มน้องปุ๊กและจะบอกว่าความตื่นตาตื่นใจเกิดอะไรขึ้นต้องคุยกับเจ้าของจริงๆครับน้องปุ๊กสวัสดีครับ ครับผมรายงานตัวก่อน
ค่ะ ชื่อจิราพรจิตสุขนะคะเป็นเจ้าของไก่ฟาร์มเนี้ยค่ะ
ครับ อ่าอยู่ที่ไหนพื้นที่
อยู่ที่อำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีค่ะ
ครับผม ถามนิดหนึ่งตอนนี้ไก่ที่เลี้ยงเนี่ยประมาณกี่ตัว
ตอนนี้นะคะ เหลือน่าจะสักเจ็ดร้อยอะค่ะ
เจ็ดร้อยนะฮะเจ็ดร้อยตัวคือตอนแรกลงกี่ตัวฮะ
ค่ะ ตอนแรกแปดร้อยที่เพิ่งตายไป
ตายไป
ค่ะ
สาเหตุการตายเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้ขี้เขียวขี้ขาวค่ะ
เมื่อเช้า อืม
ตายเยอะมากเลยค่ะ
ครับ
แล้วตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วพอได้ยูพาสเมื่อเช้า
อืมเมื่อเช้าพี่แดงโทรไปหาผม
ค่ะ
บอกว่ากำลังจะไปหาน้องคนหนึ่งไงไก่เขาแบบมีปัญหาทั้งเล้า
ใช่ค่ะ
กำลังจะเอาวัคซีนลง
ใช่
วัคซีนลงผมบอกพี่แดงว่าพี่แดงอย่าลืมยูพาสสองช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตร
ค่ะ
ผสมลงไปเลย
ค่ะ
นะฮะแล้วตกลงพี่แดงทำไงครับ
โอ้โหใส่ ก็ราวๆน้ำสามสิบกว่าลิตรค่ะ
ครับ
แล้วยูพาสประมาณสามถึงสี่ช้อน
ใส่ในวัคซีน
ค่ะ
นะฮะ วัคซีนในน้ำ
ค่ะ
อ่าแล้วหลังจากนั้นครับ
โอ้แป๊บเดียวค่ะ
แป๊บเดียวประมาณกี่ชั่วโมง
คือ ประมาณประมาณเที่ยงเพราะจัดการน้ำตอนประมาณสามโมงเช้าค่ะ
ครับ
ประมาณเที่ยงบ่ายนี่ค่ะน้ำหมดเลยค่ะ
หมายถึงไก่กินหมด
ใช่
หลังจากกินหมดเกิดอะไรขึ้นครับสำหรับไก่
บินกัน โอ้โหเล้าแทบแตกค่ะ เมื่อเช้านี้ตอนบ่ายแล้วต้องมาให้อาหารแล้วพอเย็นมาน้ำหมดเลยนะคะ
อ่าฮะ ครับ
เย็นมาก่อนที่ว่าพี่จะมาค่ะ
น้ำหมด
น้ำหมดเลย
อาหารหมด
ค่ะ
ก่อนหน้านี้
เก็บกินหมดทุกเม็ดกับพื้นไม่มีเลยค่ะเพราะปกติไม่กินเลย
เหรอฮะ แล้ว ไม่กินเลย
ใช่
อืมนี่คือยืนยันไหมว่าไก่มันอาการดีขึ้นมาก
ดีขึ้นมากแล้วตอนนี้โอ้โหวิ่งกันรอบเล้าเลยค่ะ
ๆอ่า
เนี่ยค่ะน้ำเพิ่งให้ไปมันยุบหมดแล้ว
ครับ กินอีก
ยุบหมดแล้วค่ะเนี่ยเหลือเท่านี้ค่ะ
กินกินเหมือนปล้นน้ำจากเจ้าของเลยนะ
ปนเลยค่ะใส่ไปสองกะละมังอย่างใหญ่เลยก็เหลือเท่านี้ค่ะต้องเดี๋ยวสักสองสามทุ่มก็ต้องเติมอีก
อืม ครับ
ต้องเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ตอนที่ว่าเพิ่งฟื้นไข้
อ่ะอยากจะคุยนิดหนึ่งว่า มันเป็นเพราะวัคซีนหรือเป็นเพราะยูพาสคิดว่าเป็นเพราะอะไรครับ
อืม หนูคิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้ค่ะยูพาส
ยูพาส
ค่ะ
นะฮะมั่นใจ
มั่นใจเลยเพราะว่าเคยให้วัคซีนแล้วชุดที่แล้วก็ให้วัคซีนก็ไม่ได้ตื่นตัวขนาดนี้
ครับ
แต่ตอนนี้รู้สึกว่าไก่ดีขึ้นจากที่เงาเงาอยู่ก็ลุกขึ้นมากินลุกขึ้นมาเล่นเขี่ยอาหาร
อ่ะฮะ จากสามโมงเช้าให้ยูพาสพร้อมวัคซีนพร้อมน้ำ
ดีมาก จ้ะ
นะครับอัตราส่วนคือเห็นว่าพี่แดงเขาให้ประมาณสี่ช้อนต่อน้ำประมาณสามสิบลิตร
ค่ะ ค่ะ
เที่ยง
เที่ยงหมดเลย
เที่ยงหมดไก่กินน้ำกินข้าวกินทุกอย่างไก่ฟื้นเลยตอนนี้ประมาณหกโมงเย็น
กินทุกอย่างฟื้นเลย ค่ะ
นะฮะตอนนี้คือเป็นปกติไหมฮะดูสภาพ
ปกติค่ะ คือเหมือนไก่ไม่เป็นอะไรแล้ว หายหมดแล้ว
ครับ
คือเหมือนแบบว่าเราเพิ่งถ่ายเล้าใหม่ด้วย แล้วตอนนี้ได้ยาดีได้ของดีเข้ามา
อือฮึ ครับ
มันก็เลยฟื้นตัว
อ่ะหลังจากนี้ขอให้คำแนะนำนิดหนึ่งนะฮะยูพาสผสมน้ำนะครับอ่ายี่สิบลิตรก็ใช้อ่าประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะหรือสองช้อนโต๊ะ
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบลิตรช้อนสองช้อนโต๊ะนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะฮะไก่กำลังจะได้ขายนะครับหนึ่งกระสอบใส่ไปเลยครับประมาณสักสี่ถึงหกช้อน
ค่ะ
นะฮะ
คลุกใส่เลย
คลุกใส่ให้กินจนขายเลย
ค่ะ
รับรองนะฮะนอกจากนี้น้ำหนักจะดีขึ้นไก่อาจจะโตไม่เห็นทันตาแต่จะมีน้ำหนักที่ดีมากๆตอนนี้ไก่ประมาณกี่กิโล
อืม ประมาณโลสองถึงโลสามค่ะ
ไก่ขายคือประมาณโลห้า
ค่ะ
โดยประมาณ
ค่ะ ก็น่าจะสิ้นเดือนนี้ไม่งั้นก็ประมาณต้นเดือนนี้ก็น่าจะจัด
น่าจะใกล้เคียงกับของพี่แดง
ก็พร้อมกันเลยค่ะราวๆนั้น
อ่าฮะ อ่านะครับเอาย้ำความมั่นใจจากทางบ้านอีกทีหนึ่งว่ามั่นใจแค่ไหนกับยูพาร์ทครับ
โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะใช้ตัวนี้แล้วแบบโอ้ไก่สุดยอดเลยค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ครับผม
ได้จากเป็นโรคนะ เหมือนไม่เป็นไรเลยหายไปแล้วโรค
ภายในไม่กี่ชั่วโมง
ไม่กี่ชั่วโมง
<laughs> โอเค
ยอมรับเลยค่ะ
นะฮะอ้าววันนี้เรามีหนึ่งกิโลมอบให้ด้วยครับอ้าวขอยูพาร์ทหน่อยขอยูพาร์ทหน่อยนะครับ อ่าอย่าลืมนะฮะนี่ครับ กระเป๋าหมดแล้วนะ
จ้าไม่เป็นไรค่ะ
นะกระเป๋าหมดแล้วฮะเดี๋ยวนี้ครับมอบไว้ให้อย่าลืมนะครับน้ำกับอาหารตามที่บอก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะวันนี้ขอบคุณมากครับน้องปุ๊กนะฮะนี่คือเจ้าของฟาร์มไก่ภายในไม่กี่ชั่วโมงบ่ายอ่าช่วงสามโมงเช้าถึงเที่ยง ฟื้นไก่ฟื้นทันทีตามคำแนะนำที่พี่แดงจัดการให้
ค่ะ
นะครับขอบคุณน้องปุ๊กมากครับ
ของดีหลายอย่าง ต่างต่างผิดแผกแตกกัน เชิญมาสนุกสุขสันต์น้ำตกสามหลั่นเจ็ดสาวน้อยทัศนา ทานตะวันบานสะพรั่งสวยสด เจ็ดคดโป่งก่อนเศร้าป่าหันษา จะเข้าค่ายรับน้องเริงอุรา เชิญท่านมาเมืองคาวบอยสระบุรี สระบุรีของดีหลายอย่าง ต่างต่างผิดแผกแตกกัน เช ญมาสนุกสุขสันต์น้ำตกสามหลันเจ็ดสาวน้อยทัศนา
ยูพาส เพื่อเกษตรกรไทย อาหารเสริมพืช และอาหารเสริมสัตว์ ตามสโลแกนที่ว่า ปลอดโรค โตไว กำไรงาม